สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแอ้นะคะ ก็จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมเรื่องของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่หรือไม่ ในกิจกรรมนี้นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตอนค่ะ ในตอนที่ 1 นะคะ จะเป็นการหามวลของของเหลวค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรมก็คือสังเกตและอธิบายมวลของของเหลว อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทดลองนะคะ ได้แก่ 1. เครื่องชั่งชนิดจานเดียว 2. แก้วน้ำหรือบีเกอร์ค่ะ และ 3 คือน้ำเปล่านะคะ ต่อมาเรามาดูวิธีการทดลองได้เลยค่ะ การทดลองตอนที่ 1 นะคะ ในการหามวลของของเหลว ขั้นที่ 1 ค่ะ ให้เรานำบีเกอร์เปล่านะคะ มาชั่งบนเครื่องชั่งชนิดจานเดียวค่ะ นำไปชั่งนะคะ จากนั้นนะคะให้ปรับลูกตุ้มนะคะ โดยให้เข็มนะคะ กลับมาตรงอยู่ที่เลข 0 ตามเดิมค่ะ เมื่อเราปรับแล้วนะคะ ก็ต้องรอให้เข็มนะคะ หยุดนิ่งก่อนนะคะ แล้วจึงอ่านค่าค่ะ เมื่อเข็มหยุดนิ่งแล้วนะคะ ให้อ่านค่าค่ะ ก็ได้ค่าของบีเกอร์นะคะ มีมวลเท่ากับ 111 กรัมนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ให้เติมน้ำเปล่านะคะ ลงไปในบีเกอร์ค่ะ เมื่อเติมถึงปริมาณที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็ให้นำบีเกอร์ที่ใส่น้ำแล้วค่ะ ไปชั่งบนเครื่องชั่งชนิดจานเดียว แต่ก่อนอื่นนะคะ เด็กๆอย่าลืมปรับลูกตุ้มนะคะ ให้กลับไปอยู่ที่ตำแหน่งศูนย์ตามเดิมก่อนค่ะ แล้วค่อยปรับตำแหน่งลูกตุ้มนะคะ ให้เข็มกลับมาชี้ที่เลขศูนย์ตามเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ เด็กๆก็ค่อยๆปรับไปทีละตำแหน่งนะคะ เมื่อเข็มหยุดนิ่งอยู่ที่เลข0แล้วนะคะ ให้เราอ่านค่าค่ะ ได้ค่าของบีเกอร์ที่ใส่น้ำเท่ากับ 297.5 กรัมค่ะ จากนั้นให้นำมวลของบีเกอร์ที่ใส่น้ำนะคะ ลบกับมวลของบีเกอร์ค่ะ ก็จะได้มวลของน้ำนะคะ เท่ากับ 186.5 กรัมค่ะ จากการทดลองนะคะ สามารถสรุปได้ว่าของเหลวนะคะ มีมวลเท่ากับ 186.5 กรัมนะคะ ต่อมาอุปกรณ์ในการทดลองที่ 2 นะคะ ได้แก่ แก้วน้ำค่ะ น้ำมันพืช และน้ำเปล่านะคะ ในการทดลองตอนที่ 2 นะคะ เรื่องการต้องการที่อยู่ของของเหลว ลำดับแรกเลยก็จะนำน้ำมันพืชนะคะ ใส่ไว้ในแก้ว และขีดเส้นเพื่อบอกระดับของน้ำมันพืชไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปในแก้วนะคะ แล้วก็เทใส่ลงไปด้วยวิธีการดังนี้เลยค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่า ตอนแรกที่เราใส่น้ำมันพืชไว้แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เมื่อเทลงไปแล้วนะคะ ก็ตั้งทิ้งไว้สักครู่ค่ะ แล้วเรามาสังเกตดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง และเมื่อเราได้ตั้งทิ้งไว้นะคะ เด็กๆลองสังเกตที่แก้วนะคะ ขีดสีน้ำเงิน ในตอนแรกก็คือเป็นที่อยู่ของน้ำมันใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราเทน้ำเปล่าลงไปนะคะ น้ำมันก็ถูกดันขึ้นไปด้านบนค่ะ น้ำเปล่าไปแทนที่ของน้ำมันนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ซึ่งก็สามารถสรุปได้ว่าของเหลวต้องการที่อยู่นะคะ และในกิจกรรมนี้นะคะ ก็สามารถสรุปผลการทดลองทั้งสองตอนได้ว่าของเหลวมีมวลและต้องการที่อยู่ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ